สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาเที่ยวชมวัดสะแกนะครับ วัดหลวงปู่ดูนะครับ วัดสะแก ตอนนี้ผมก็อยู่หน้า พิพิธภัณฑ์นะครับ ของหลวงปู่ดูนะครับ หลวงปู่ดูพรหมปัญญานะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่แล้วครับ ครับ พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ดูที่วัดสะแกนะครับ บรรยากาศบริเวณรอบวัดนะครับ ก็จะมีผู้คนมากราบไหว้ขอพรหลวงปู่นะครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านนะครับ ขึ้นไปชม บริเวณ ด้านบนของ พิพิธภัณฑ์นะครับ เป็นบริเวณรอบๆพิพิธภัณฑ์นะครับ ด้านในของพิพิธภัณฑ์ก็จะมี รูปจำลอง พระมงคลบพิตรนะครับ แล้วก็หลวงของหลวงปู่ดูนะครับ ด้านในเข้าไปถ่ายไม่ได้นะครับ ห้ามถ่ายรูปนะครับ ผมก็จะพาชมรอบๆบริเวณ ด้านนอกของพิพิธภัณฑ์นะครับ ตอนนี้จะเป็นประวัติของหลวงปู่ดูพรหมปัญญานะครับ ประวัติของหลวงปู่ดูนะครับ ส่วนที่ทุกท่านเห็นตอนนี้ก็จะเป็นบริเวณ รอบๆของวัดนะครับ เป็นลานจอดรถ ด้านหน้าก็จะเป็นพระอุโบสถครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เข้าไปชมพระอุโบสถด้านในนะครับ ส่วนที่ทุกท่านเห็นตอนนี้ก็คือเป็นพระอุโบสถนะครับ บริเวณรอบๆของอุโบสถนะครับ บรรยากาศร่มรื่น อากาศเย็นสบายนะครับ บริเวณรอบๆอุโบสถนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เข้าไปชมในพระอุโบสถนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านในของพระอุโบสถนะครับ เป็นรูปจำลองขององค์หลวงปู่ดู่นะครับ เป็นมณฑปนะครับมณฑปของหลวงปู่ดู่
ครับขอเรียนเชิญนะครับเพื่อนๆของนาคนะครับและท่านที่เพิ่งมาถึงนะครับที่จะอาบน้ำให้กับนาคนะครับขอเรียนเชิญครับขณะนี้ กำลังอาบน้ำให้กับนาคนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
อันนี้ก็จะมีงานอุปสมบทนะครับ ด้านบน นะชมบริเวณรอบๆอุโบสถครับ